ไฟล์ในไลน์หมดอายุทำยังไง สวัสดีครับ ช่องนะสารพัดคลิป มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์สอบถามมาว่า ถ้าเราจะแก้ไขปัญหา ไฟล์ในไลน์หมดอายุจะทำยังไงคำตอบที่ได้นะครับ เรามาดูกันครับ เข้าไปที่ไลน์แล้วก็มาดูที่ห้องแชทครับ มาดูที่ห้องแชทครับ เราแตะเลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เราเคยแชทเคยคุย แล้วเคยส่งภาพแล้วก็วิดีโอไปครับ มาดูกันครับว่า สมมติว่านะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอนะครับ แตะเข้าไปดูครับอ่าเห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าไม่สามารถโหลดวิดีโอ เนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์แล้ว ไม่สามารถโหลดวิดีโอ เนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์แล้วเรามาดูรูปภาพครับดูรูปภาพที่หมดอายุครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ แตะเข้าไป ก็เหมือนกันครับ เขาจะบอกว่าไม่สามารถโหลดรูปเนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์แล้ว ไม่สามารถโหลดรูปเนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์แล้ว ก็สามารถบอกได้เลยครับว่า ถ้าเราถ้าขึ้นแบบนี้ครับ ไม่สามารถโหลดรูปเนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์แล้ว ก็หมายความว่าเราไม่สามารถจะโหลดภาพวิดีโอ หรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่เราหรือว่าเพื่อนๆได้ส่งมาให้เรา เราจะเก็บ หรือว่าดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานั้น ก็ไม่สามารถดาวน์โหลดหรือว่าเก็บไว้ได้ครับ เนื่องมาจากไม่สามารถโหลดรูป เนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์หรือว่าไม่สามารถโหลดรูปหรือว่าโหลดวิดีโอโหลดไฟล์ต่างๆ มาเก็บไว้ในโทรศัพท์ได้ครับ เนื่องมาจากถ้าเราสำรองข้อมูลเช่นครับเช่นเข้าหน้าหลัก แล้วเราทำการสำรองข้อมูลครับ เมื่อเราสำรองข้อมูลนะครับ ถ้าเราสำรองข้อมูลเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท อย่างนี้ก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ครับ หรือว่าไม่สามารถโหลดรูปภาพวิดีโอหรือไฟล์ต่างๆ ที่เราแชทพูดคุยกันแต่เขาบอกว่าหมดอายุนะครับ หมดอายุหรือว่าหมดไม่สามารถโหลดมาเก็บได้ครับ เนื่องมาจากหมดอายุแล้วไม่มีใครจะโหลดได้นะครับ แต่ถ้าวิธีการดีที่สุดก็คือ เราสามารถเก็บได้โดยต้องรีบเก็บครับ เก็บโดยวิธีการชนิดครับ ถ้าถ้าต้องการ เก็บ รูปภาพวิดีโอตัวนี้ครับวิดีโอนี้ก็แตะแช่ไว้ครับ แล้วก็ เลือกคำว่าคลิป ตามลูกศรชี้ครับ แตะเข้าไป จากนั้นก็แตะคำว่าคลิปหนึ่ง แตะเข้าไปเรียบร้อยครับ ก็ไปยังเก็บไปที่แกลเลอรี่หรือว่าอัลบั้มของเราครับ แตะเข้าหน้าหลักแล้วแตะไปที่คำว่าคลิป เห็นไหมครับ จะไม่ไม่มีมีวันหมดอายุนะครับถ้าเราเก็บไว้ในคลิปหรือว่าอัลบั้มส่วนตัวของเราครับ สรุปครับสรุปอีกครั้ง ถ้าไฟล์ รูปภาพ ไฟล์เอกสาร ไฟล์วิดีโอถ้าหมดอายุไปแล้ว ก็จะหมดอายุไปครับไม่สามารถกู้คืนได้ครับถึงว่าเราจะสำรองข้อมูลไว้ก็ตามก็จะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ ยังไงเราต้องเก็บไว้ที่คลิปครับ ทำอย่างนี้นะครับถ้าใครต้องการจะเก็บรูปภาพ วิดีโอไฟล์ต่างๆไฟล์เอกสารเอกสารต่างๆ สามารถเก็บได้ที่คลิปเลยครับเป็น คอลเลกชันหรือว่าอัลบั้มส่วนตัวใน ไลน์ ของเราครับ
สามารถ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง นะสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ